การทำงานของข้าพเจ้า คือการนั่ง เขียนประติมากรรม ภาพ รูปลักษณ์กายสังขารของครูบาอาจารย์ เพื่อนำมาให้ผู้ที่มีศรัทธาในพระองค์ท่าน ได้ไปสักการะบูชา ทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ จากหนังที่มีคุณภาพที่มีพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณ หนังเพล เทพตรีเทพทศ ตรีทศเทพ เศรษฐีพันล้าน ที่ข้าพเจ้าพระครูศักดาเทพสถิต มีเจตนาที่อยากจะทำ ในความบริสุทธิ์ในครั้งนี้เพื่อ ผู้มีศรัทธาในพระองค์ท่าน อย่างข้าพเจ้ากำลังจะทำอยู่นี้ก็คือการวาด รูปลักษณ์กายสังขารขององค์ พ่อปู่คเนศ เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ บัดนี้ข้าพเจ้าขอ อาราธนาอัญเชิญ รูปลักษณ์ของท่านมาประสิทธิหน้าที่หนังเพล ตรี ทศเทพ คือพลังแห่งมหาเทพ ทั่วชั้นฟ้าทั่วชั้นแผ่นดิน ข้าพเจ้าเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าทำนี้จะส่งอานิสงส์ผลบุญ กับผู้ที่มีจิตศรัทธาในพระองค์ท่าน เช้านี้ข้าพเจ้าก็ได้เขียน เขียนขึ้นมาได้สามรูปลักษณ์กายสังขาร ก็มีพ่อพ่อแก่ฤาษีนะครับ เป็นงานแฮนด์เมดแบบการการเขียนขึ้นมาจากใจจากจิตวิญญาณไม่มีรูปแบบรูปลักษณ์ ที่เป็นต้นแบบต้นทุน นะครับวันนี้ขอฝากฝังไว้ด้วยนะครับ จะเปิดให้จองแต่วันที่ยี่สิบห้ามาแล้วจะปิดการจองก็วันที่ สิ้นเดือนนี้นะครับก็จะทำพิธี เทวาภิเษกในวันที่หก พฤหัสที่หกกรกฎาคมนี้นะครับยังไงฝากฝังไว้นะครับมีสองแบบนะครับ มีแต่มีกายเทพทั้งหมด สามสี่ พระองค์แต่จะมีรูปลักษณ์ก็จะมี เล็กและใหญ่นะครับ ใหญ่ก็บูชา ร่วมบุญบูชาก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่วนเล็กก็ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับฝากไว้ด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ